สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสุสานอุรองสานเด้อตอนนี้ออโต้มานั่งเฝ้าแม่ตูวอันบ่งลูกหอมลาบพอดีออโต้บอยอมนอนเอานอนอู้อะไรก็บบอยอมนอนคันแม่เอามาเจ๊งสิแล้วก็อยู่คันแม่เอานอนไปแล้วก็เอ๊ะเอ้าเอ้าเอ้าเอานอนเลยเมื่อมือเกิดต้องได้มาเห็นแนวนี้เนาะออโต้เนาะมือแม่ออโต้มาลีนนมเมตู้ออโต้ออก อาโตออกอันแดดได้ละเดินนะอัโตเริ่มออกแดดออกลมได้แล้วทุกคนผิวเริ่มแข็งแหงแล้วตอนนี้ก็อูกก้ก็มานั่งเฝ้าแม่จันอันซ้อมเอาแว่นปูกพก <c oughs> ักหอมลาบปล <c oughs> ูกหอมลาบทุกคนไปซื้อหอมลาบมามื่อชวยนี่ราคาโลโไดไหม <c oughs> โโหอมปลูกโลห้าสิบแต่คันหอมอ่ะ ห้อมกินโลโก้สิปอ,อ,อ,อะไรกับบดีเจอได้ตัวดีนะออโต้เอ้ยบยัมบยํมเห็นอยู่ยำผักเม่ตูเด้ออันนี้หอมลาบอันนี้หอมบวัวมักแตงทุกคนนี่กำลังขึ้นเริ่มปลูกใหม่ ขอฟองมาเฮ็ดเวียกเสรสิปูกแล้วนะเนาะคอปกัแล้วบขาออโต้พ,พกวยเพืดเดียวแล้วนีรร่สมัยตะกี้นี่เฮ็ดสวนนี่<อ>ห้าน้ำสานมาหด่ะเม่แม่ป้าติโทห้านมาแล้วค่าก็มีทางเลยที่ไหมมีปุยนะเออแบบนี้นอ่บอ,อ มาแล้วก็มาเท้าไส้เท้าไส้แล้วก็เอาไว้หวดมือนเ้าตักมาเทียนไว้แล้วก็หวดตักมาเทียนแล้วก็หอืเด็่ก็ได้ตักขึ้นมือตอนนั้นบ่หันมีน้ำซางดิเอ้าบ่มีนน้ำซางแล้วบัดนี้ล่ะน้ำยู่น้ำกินน้ำไส่ด้วยเอาน้ำเสือเอาก็น้ำบ่อยู่ห้วยอันบ่อนเฮียนอั่นไม่นี่โอ้น้ำบ่อเอาน้ามากินแต่ว่าน้ำใส่แบบน้ำซางเสือ น้ำแตงกินเอาน้ำตุนทุนน้ำซ่านฮะน้ำสา่นำสานท่านตะกี้น้ำสารมันกับบริปเปื้อนคือเดียวนี้เนาะขนบลายออนบลายมืนกบ,บ่ปเปื้อนเดินตัน้ำแต่วิ่งลแต่วยลคันสมพสโคตรพังนี่ต้องไปตักน้ำไปจากมอันทนว่าไง อืมคัานว่าอันสี่โมงเนะาะคันว่าบุ้มมียค่มีการในกระซ่าโมงกระตักแล้วสิบอ้อให้ฟังเลยทุกคนเดอ้อแม่จันนี่รามนอ้อคงเฮียนตั้งแต่อายุอัยุปีแม่นนยูมอส้องมอมอหนึ่งมอสองนะอนายุอันชิบส่องปีมอหนึ่งช้านช,ชิปห้าปีป สิบห้าปีป้าอ้อยุ่มอสร้องสิบห้าปีอะนะคำวินอู้ยุ่มอสองงั้นอู้อายุแค่สิบเอ็ดปีไปกับสิบสองปีอย่างเดียก็คือว่าเนาะตะกี้ล้วแม่ช่วยที่ได้เข้าปอน,นึ่งเนาะมือบเธิงหู้อหเอมเมทซาที่ดูแม่นักเียนลาวก่อนที่ได้เขา้าเฮียงเขาต้องเฮ็ดอะไรเอาอออมือนี่ล้มาเจาะหู้ตัวนี้เออยังได้เข้าอันนบัวห้กับเอออายุไล่กับยากคันน่ะมือบัฮอดกับบเธิงอู้ตอนตอนสมัยอู้ยังน้อยอู้ก็ได้เฮ็ดคือกันทุกคนได้เฮ็ดคือแม่จร์แหละ ค่ะแม่พูดเราตุ้ยๆหน่อยนึงเราแม่เครียดนะชิมักบุเทิงไดดเพราะว่า well, อันมันอ้วนก็เลยได้เข้าโรงเรียนซะแม่จันทั้ละแม่ออกโรงเรียนตั้งแต่หมอซองหมอซองกันยังบุจบเส้นบ่โอจบก่อจบอ่ะจบได้ขึ้นหมอซ้ำแต่บ่ได้เงียนเลยอ้าวหมอซ้ำแล้วออาวเว้นมู่อีเม่แต่ละคนกับมักเสียอ้าวหมอซ่องหมดอ่ะส่วนไล่ ตะกี้นี่แม่ตู้บอกให้ออกเด้บอกให้ออกบันมีเพื่อนมัน,ม,น,ม,นมีผู้ไปให้ไปนาอืมบุยผู้ไปให้ไปนาก็เลยให้ออกอัปเดตอันตู้อันซาลาคนเมาบ่ายง่ายคือเฮ็ดตู้ไม่กินเหลา้า <laughs> กินยุดหอรุ่มกับบอเซ่เอ้ยทำใเฮ็ดกินยุดถึงนี่ปีนเปียขึ้นไปตอนเปียขึ้นอะคักยุ่วตอนเปียลงเมาเนี่ยบอคักวันเด้อ <laughs> เพราะให้เพราฟองเห็ดเนาะทุกคนเนาะเพราะฟองกับเป็นเซี่ยวกับแม่จันเป็นเซี่ยวกันแต่ในน้นอยกว่แม่เกิดมาแล้วก็เห็นมันเกิดมาแล้วก็เห็นมันเกิดมาแล้วก็เห็นมันมันก็เห็นแม่ต่างคนต่างเห็นกัน <c oughs> พักกระเดิมงามมาได้ทุกคน <c oughs> เด็ดกินเม,มื่อลานเมื่อวานนี่ก็ไปเฮ็ดจุ่มปลากินไปเบิ่งคลิปพี่อันแน่เด้อ แมนพี chat, uh, unter, there, ่แอน่กันยังคือเก้าฮู้จักกันมาสักกี่ปีกันยังคือเก้ายังแบบนี้ใส่ดีคือเก้ายังแบบว่าลมนัวหัวม้วนคือเก้า่นะพี่แอนแน่นะโบมีอันเดอร์เปียนเอาอันเอาโตนั้นมามาทาาแม่มาอยู่แม่กับโบสร้างโต๊ะเลยแนวงงตื่นนอนเมื่อเขาก็งงกันอ้าย่าไปหาพี่แอนงงสุดๆเลย ไปเบิ่งซองพี่อนแนทุกคนเด้อยอไอนแน่เอาเมาตอนเป็นตัวหัวเป็นตัวหัวฮ <c oughs> ูจากไอแอนแน่ตังแต่ตอนเฮียนปีซองอายุสิเกปีสิบแปกำลังจะเข้าสิบเก้ายังโปรต็มละอันจนตอนนี้ชิเจปีละหูจากปี2016 2016สอง6ั0สิหกักก็ได้สิปีเมี่ยฮูจากก็ได้แปีละ ตอนนั้นพาพี่อันแนมาบ้านป้าสิโทคนเบิ่งแท้เบิ่งวะ่ะเขาเบิ่งเลวก็เม้ามอยเออเขาเบิ่งเลวก็เม้ามอยวะ่ะเออแบบเ,เออจังซันจังซี่อะพอาไปล้วเจอกับไปทำการจาะของคนดิเขาก็คิดว่าเขาเป็นแนวนั้นแนวนี้แหละแต่จได้จะคิดบ่มีอันเดอบ่อมีอันเดอร์ เวลาไปกบพี่อเน่เวลาไปถ่ายคลิปอันเนกับพี่อ,นนอนเอน,น่ก่ะจะเซาห้องคนละห้องเ้าห้องคนละห้องก็สมมติว่าไปถ่ายคลิปอ,อยู่ประเทศไทยสิว่าไปนอนอุทยานกะอูกก้กะซิมีเต็นท์ของอู้โดยเฉพาะทุกคนพี่อเน,น่จะซื้อให้โดยเฉพาะเลยซื้อเต็นโตซื้อเต็นท์สี่ฟ้าไว้ให้เวลาไปกางเต็นท์นอนอูกก้กะซิมีเต็นท์ตัวนั้นไปกลางนอนไปเลาะกลางแล้วยากนอนมองดูงก,กะกลางใส่แล้วก็นอนแล้วพี่อเน่เราก็สินอนลถนอนถึงรถท่าน โอ้ตะกี้นี่อันคันหูเฮ็ดยูทูบตั้งแต่กี้เนาะแม่เนาะแต่ว่าแหละตะกี้ฮั่นมันกะยูทูบลาวยังเฮ็ดโบได้ได้ทุกคนคณะพุทธเจดีย์ยูทูบแม่นต้องมีซื่อเป็นคนไทยต้องมีอันบัญชีไทยต้องอันเดียใจไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฮั่นมันมันเปียนแหละดิพอดีตอนอู้เริ่มเฮ็ดนเริ่มกดเปียนแล้วก็เลยก็เลยเฮ็ดได้ทุกคน ก็คือว่าเนาะฮอซิไปห้าบัญชีไทยชิเดอรไปห้าอันคนไทยชิเดอมายั่งยืนเดือเอาคันท้าได้ว่าบงฮักแพงกันแท hey, ้ๆนด,ดี่บมีผู้ใดเหตุเธอไดเรื่องแบบนี้นะ <Yeah. S 1> เพราะว่านึ่งก็คือมันใสเรื่องข้อมูลส่วนตูห่ะนะผู้ใดกับแบบว่าข้อมูลส่วนตูแล้วเขาก็ห่วงเนาะ oh, นอนแล้วนอนได้นนกับตื่นแม่หรอวะ นิดนึงแล้วก็ตื่นแต่ก็เชื่อนอนเดี๋ยวเทวานอนตั้งแต่เศร้าพุนออมา <c oughs> เอ๊ออาก็เชื่อรับตานอนรับตานอนปัดบนนอนเทราะว่าใหก็บุนนอนอพักบงกันขันว่าอยากกินหันตัดไปกินได้แล้วก่อนเนาะแ <c oughs> ม่จัน อันพูดเลยกันว่าแต่งยู่แต่งกินอันเดอร์เฮอทั้งอู้ระมัดระวังแด้แบบหักเกิดลูกอันเดอร์อันเดอร์สินะอู้นะทุกคนแต่งอันนี่ยู่ซัวยู่เฮือนเฮาได้ยินเขาได้กินได้กินเขาแต่งกินอันเดอร์มาขนาดโบมีเจ็บหัวปวดห่ากันเลยเลยฮ้อมดูอ่ยากหอมน้องอู๋อะกินอันเดอร์ก็หอมแม่แต่งอันเดอร์มาก็หอมแม่สุกแม่ต้อยกับแบบว่าเออกับเพื่อนก็บอกว่าโบได้โบได้ให้แบบว่าขลามอันเดอร์ไล่ขนาด ก็คือน้องอุ้ว่าแหละคาดัคาลัของดองกับคาลัพวกเนวเพ็ดเท่านเท่าเเลยนะเมนกินเนาะอันอื่นเท่ากับเฮ็ดจืดๆแล้วก็บเดี๋ยวนี้ก็เพิ่มเลเวลน้อยนึงแล้วบ้จืปดปันได้แล้วกินแล้วเดี๋ยวนี้นะมีแห้งได้ทุกคนกินนะเขาได้กินสิ่งที่เขาอ,อยากกินกน,กน,าาน,าานะมีแห้งมีแห้งกินละกินข้าวใสกินน้ำใส้ไล่นะมีแห้งมีแห้งเขาเสียพลังงานไปไล่ดิเสียพลังงานไปไล่ปั๊มนมให้ลูกกินนะ บ่บ่เป็นเสียงเพลงเลยในสร้างอเออ <laughs> เออเปิดเพลงเปิดเพลงผ่านได้ติดลิดาศิษย์ติดลิขสิทธิ์พี่อแน่กับต้วยไปท่ายคลิปผลอูปป้บ่ได้ไปนําค่ะออโต้ออโต้อยู่ ออโต้ใหญ่พุ่นแล้วยังค่อยสิได้ไปเดี๋ยวให้ออโต้<า>ได้จักประมาณอ่หกเดือนเจ็ดเดือนก็ทุกคนออโต้ยืมเงนินในมิตูเฮ็ดตัวสิคาออโต้ไปเทียยเท่ยวหาไอแอน่อยู่นครปฐมไปเที่ยวหาอยู่นครปฐม จักน้อยก็ทีนหุ้นไสใส่เวลาเป็นเดือนคนแหละถึงก่ชิ่งงามมักแต่งนี้อู้กับแม่จันกับพวเคยปุ้มมักแต่งจักเถอะเฮ็ดผักกับพ่อแต่เฮ็ดกินเขาก็าไม่ได้เฮ็ดเป็นกินผ่าเขได้เรื่องเฮ็ดเป็นส่วนเลยเฮ็ดส่วนผักมันจะได้หนั่กอุรา อเออบอกลาย่าจะมันทับทอมันจนต่อยภาพทอไดเวียกเ,ออเออมืนน่อไอ้นใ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 นอ,อ,อ,อะเป็นเบ้าล่าะ,ะ<ม>คือทอ ดูคุณสายออตโต้สินอนอ้าป,ปากแพร่เอ้ยตากับบลับมืดออตโต้เอ้ยอยากเคทเขาเปียกกินเลยให้เขาเปียกเคดเฟอร์กินพ่อฟองคิดว่าจักจักอาทิตย์แล้วพ่อฟองอเออ เออ่วตั้งสิ่าม้กแตว่าตั้งเสาแีลก็เปร้นาสารก็ตีแป้นไร์ละกามุงแล้วก็แล้วเนาะเดี๋ยวมือนะพ่อฟองอ่ะพอฟองมีความสามารถในการอันเป้าแขนเดี๋ยวมือนะอูซีอัน จ้างพ่อฟองเป้าแคยนให้เป็นเพลงโดยของอู้โดยเฉพาะเลยก่อนแล้วสิอัดเสียงเอาไว้แล้วเอามาไว้ใส่ในคลิปมีเวลาก่อน,นบอกแล้วเราเอาแต่เสียงเราบอเราเอาเอาแต่เสียงไม่ได้เอาภาพนะพ่อฟอง,องอเ,เ,เออสั้น็เอา,าเหล้าเออเจ้ากินก่อนเออประหยากสั้นมือเฮ็ดมือเฮ็ดเที่ยงแล้วแล้วเราพากันไป,ไปเฮ็ดเราเฮ็ดอันเดอร์กินแล้วเราก็ ว่ามันบ่นมันมีเพลงประจำซองเลยนะแต่ละโลดเอามาแล้วบางเพลงมันบางเพลงมันงามยุ่แต่ว่ามันเออบางเพลงมันมั่วอยู่อย่างเงาบางเพลงมันม้่วยุ่แต่มันมีลิสิสธิตนะทุกคนฉะนั้นแล้วเขาต้องได้ซอกเพลงที่แบบว่าเป็นเพลงเราโดยเฉพาะเลยหัดยังค่อยสิ้อบุกลิสิสธิ์ พักก็เริ่มงามพักอันนี้ก็กินแท้กินวะอู้ห uh huh. ้าเดี๋ยวเบิ่งพักอันนี้ก่อนมุ้งไหมเอาไปขั้นส้มนี่นะบม้งเนาะงามขนาดอันนี้พักหม่มพักหม่มนี่กินหลายแล้วพักห่มนี่นะเป็นเขายองแข็งแยงน่อยนึงละ่ะเด็กเขาก้าตีนมีเป็นตะบงอะเด้แม่เด็กเขก้าตีนนี่ก็เป็นตะบงละ่ะ ผักบงกับงามงามมักเล่นเฮานี่บงทองเดีอวว่าแม่ได้งามขนาดส่วนผักอู่กับยูเงินเอาลูกเลยเฮยงามขนาดอันนี้ก็ได้ อันนี้นอนอสร้างภัยแห่งมันออกทุกคนได้ใส่ไม้นะ่ะมันอยูเด,ดนี่ขิงค่ะสวนพากกำลังงามกำลังงามหมดเลยอู้กกะยากไปปลูกพักซวยแม่เด้หาออโต นอยเดือดสิไปตลาดจากน่อยบอ่ตอนนี้พ่อฟองกกำลังฮ็ดอันนี้ถ้าเฮ็ดตู้มีแล้ววิวมันก็สิงามทุกคนเฮ็ดตู้มีแล้ววิวก็สิงามขนาดเลยแหละแต่ว่าต้องยูบ่บ้อนพ่อฟองบูดได้ค่อยเรียวมาทางที่จางช,างชไดายเข้าให้ อันนี้แมนเบี้ยมักแตงทุกคนเบี้ยมักแตงกำลังขึ้นเบี้ยมักทั่ววงงามปนไในเบี้ยมักทั่วเบี้ยมักทั่ววงงามป่นอู้แม่เดี๋ยวนี้พักยู่ตลาดน่ะลายลายเนี่ยเทมทึกเอาแทเอาว่าเดี๋ยวนี้ผู้เดือกข่ายมัดห้าพันมัดอันเดือกหมดแล้วก็แม่มักทั่วกันอย่างมัดห้าพัน เอาปูหัวม,มาทั่วเอล่าค่ายมาเท่าเลยแต่ว่าเอาเฮ็้นอันผู้นึงเราวางค่ายเราติดปลายเชื่อนมักทั่วมาณห้าพันไหมเดี๋ยวมันางามนี้มักทั่วให้เด้เนาะเริ่มมีลายไะเด้เดี๋ยวให้อันออโต้ง่ยายๆน้อยก่อนทุกคนสิพาแม่จันไปเที่ยวทะเลปีนี้ไปแท้ๆแล้วปีนี้นะ <c oughs> ฮอดซรวงนั้นมันก็เฮากับโจ๊กใบก่อนเฮ็ดอันเดอร์กระได้ไปจักอาทิตย์นึง ไปเที่ยวทะเลเฮาเันกุ้มใจกว่าตอนที่ไปซื้อรถนะตอนที่ไปออกรถอันตัวนี้นะกุ้มใจว่าป้าไปดาวระยะไปฮ็ดคลิปไปไทยไปทีดเดียวโบได้ฮะนะเฮาพัฒนมากไปซื้อเครื่องไปฮันไปนีเนาะโชคดีแต่ว่าเออแบบไปแล้วเพิ่นเธออันเพิ่นไทยอันให้ข้ามใ <ไข S 1> ดฮะน่ะดีนะใเจเอาเท่ยวว่าเฮาค่ะนะยูไทยอ่ะมันลดไล่แถมราคาถึกอ,อีก คนไทยเป็นไปโบได้ดอกคนลาวเขาเชื่อคนลาวเอาช่วยลากรถไปข้ามเอาไปค้าายุฟางไทยคันบบมีไหมเข้ากรบโบซื้อค่ายค่ายราคาแพงรถก็รถโบดีอีกหลายอยู่ลาวนะยุไทยแล้วแม่นอนันเดยุไทยละรถก็รถราคาถึกแล้วมีแต่คันดีๆงามๆอีกเบิ้งเฮาดูออกรถมือสองอสานซ้ำออกรถมือหนึ่งโอ้ยุไทยคันคันซ้ำคันของเฮาเฮาซื้อได้แต่โดนเล อู้กับตัวซื้อรถคันนี้ฮัลเป็นแปะแสนผู้ทุกคนแปะแสนบาทพุ่นคันยูไทยพี่อันแน่ว่ามิเตอร์สามชี้แสนบาทหนึง่งมือโซ่สามชี้แสนบาทก็ซื้อได้แต่โดนละนี่หาเงินเอาแท้เอาว่ากับตัวย,ย่อยสวัสดี่ได้เงินแม่จันเดี๋ยวนี้ฮันชีวิตนี้โลง่งสบายใจแฮงเพราะว่าอันเดี๋<ม>เพราะว่าโลง่งแบบว่าเฮ็ดงานดองอู้แล้วแล้ว,ลวโลง่งคนว่าดี ทำที่ฟมากะลูกตายลากอะไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ดเวียกแล้วตะกี้ฮัน่อเงินแม่จาอ,อตะกี้อันนี้ฮันจบมาแล้วคือที่ทุกคนเฮ็ดฮันแหละบวกเห็นได้ไปเฮ็ดเวียกจกเทือคือไปสมัครเวียกมองฮันมองนี้กะไปสมัครยูทุกคนแต่บางบ้านกะให้เงินเดือนน้อยกะมันบุคุ้มแล้วก็เลยบอยากไปฮะนะทุกคนพอดีไปมองนี้แล้วกะเออเงินเดือนกะพอฟังได้ลกะกะอ่าสถานที่กะ คักนาดทุกคนถือว่าโอเคนณะมันกับโบเซทห้าเดี๋ยวอีเมะทำมันกับโบเซทห้าเฮามันคาเวียกเคงก็บเบิร์ันก็ได้แล้วกันนอนอืมเพราะว่าทําอันตอนนี้ห่านอันทันวาไปเฮ็ดเรียกละเฮ็ดเวียกกลหลวงเฮาบางทุกคนเฮ็ดเวียกหลวงเฮาบางแล้วันเฮ็ดเวียกเป็นกะกะเศร้ากะแรงแล้ววันนี้มันบุมีเวลาได้ทุกคนมันเฮ็ดเวียกแล้ววันนี้ค่นเฮ็ดเรียกตอนแรงตอนสวยมันก็ต้องนอนเอาเวลาไปนะนะ มันบ่มีเวลากอเอาเบิ่งมันฮะนะ่ะไออูกับเฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกประจําทุกคนส่วนน้องสายกับไปเฮ็ดเวียกยู่อ่ะประจํายู่อันหลวงพะบางคุณมีแต่อู้นี่แหละเฮ็ดเวียกอ่ะ<อ>เขาเอนอนี่ว่าเป็นยูทูบเบอร์อิสระถ้าอีหยังก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้ยู่ใส่ก็ได้เวียกน้องอู้นี่ไปใส่ก็ได้กับเตยโยนี่ เออคะแนนว่าได้ท่ายคลิปคะแนนเขาเฮ้อท่ายคลิปแล้วมันไปได้หมดอั <proposals window> smoking, นอู้อนไรกับโซกดีโซกดีได er ้มาเจอะตัวได้คิดคิดแากนื่งกับรู้สึกว่าโซกดีได้เจอะตัวคันบ่เจอะตัวเหงิก็จักสิเป็นแนวเดิมแบบเออวัเที่เรียกคือเดียวเขาแบบเป็นลมคนที่เฮ็ดเรียกตั้งกันิก็คือสิบอกเข้ากันใครแต่ว่ามาเจอตัวอะไะลมอัะไนก็เข้ากันไปเมื่อคิดอัะไนก็คล้ายๆกันแล้วก็เลยได้มาอยู่น้ำกันก็เลยแบบอันนั้น ใายตัวย่อยเองกับเป็นคนที่แบบว่ามักยุ่แบบนี้แด่เนาะ<ม>อือแล้วก็เลยแบบว่าอันนั้นพ <laughs> ู้ค่ะไปหันอะไรไม่เลยตัวย่อยกับมายุน่นี่ค่ะชื่อว่าอนหรดอวะมายุน่นี่ค่ะอัน ถามว่าไปลิ้นบอไปกินเหล้ากินเบียบอไปไันบอก็ไปเด้ทุกคนก,ก,กับโบแมนว่าบอ,าบอได้ไปแต่ว่า <c oughs> ฮาอู้ก,ก,กับโบได้ห้ามว่าโบเฮอไปแต่ว่าโดนโดนตัวกับซีไปเ่เธอนึงโดนโดนตัวกับซีไผ่เธอหนึ่งก็มียูบบางมือกับซี่ซี่ไผ่ติ๊กกันะนะแต่ว่าแต่ว่าตัวไปฮันล้วเวียกตัวย,ยังไป่ฮะนะฮานะขาเวียกยูตัวกับโบไปอะไรทุกคน คือว่าเลยอันเฮาสิไปห้ามทุกสิ่งทุกอย่างอันให้ยู่ในโอวาดเฮาตะลออนั้นเป็นไปบ่บได้ดอกไปกระหู้ไปหู้มาฮะนะสิไปใส่กระบ,บอกเนาะว่าสิไปหั่นไปนี่เดอ้อสิฮะนะก็ใครคณะไปบุบนะี่ก็เออชิอยากหายู่แต่ว่าอันนี้สิไปใส่กระบ,บอกกับใครได้ เพว่าอันต้วยมาอยูนี่มู่กับโบมีไผ่นะทุกคนมีแต่ต้นตานอะไรน้องทรายอู้อะไรแต่ก้อนต้นตาลนั่นก็นอยู่กับอู้กับแม่จันอะไรทุกคนแต่พออันแม่เพิ่นอันกับพ่อเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไทยกลับมาแล้วเพิ่นก็กลับไปอยู่ทำแม่กระเพาะสันเทาไหม ชีวิตน้องอูล,ล้องซานโซนนี้ก็ประมาณนี้แหละครอบใจทุกคนเดอ้อทีตดตามครับชมก็ครอบใจอันเพียแน่อันนี้คือกันที่มายามเน่มายามสะพายงงเลยตื่นมาเลี้ยวบึงเดนเลีเ้ยวบึงเดนอ้าวรูว่ามีผู้คนก็นยังบูฮูเป็นไผ่อีกผู้คน นี่อดีแต่ว่ามัน,นได้เนหมืนโฮมไปอย่างนี้ได้ไดยามลาคักเนาะให้ทุกคนหอมหอบอ้ไรทุกคนมันทีเป็นแบบนี้ทุกคนมันจะตั้งแจ็คสันละแนเด้อเดี๋ยวถ้าน้องอู้อันดววเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันออก,กงามๆมันเป็นตะปูก,ก่อนน้องอู้จะไปปลูกบ้านพี่วันนั่งคิดนั่งคิดกับตัวอยู่วะหรือว่าหน้าฝนนี่ เขาเอาพักอันนี้ไปปลูกบ้านพี่วันบ่แล้วไปตัดมาแล้วเอามาคายอยู่แล้วเขาบ้านพี่วันมันมีเงินโฮมมัน hmm. นะตัดเอา mm hmm. เขาก็เที่ยวไปเวียงอยู่แล้วดิเขามักเที่ยวไปเวียงเขาก็ข้ามไปห่างไอวันตลอดนะ mm hmm. เอาไปปลูกทิมปะไว้ฮะนะ mm hmm. อไอวันมีฮอสปริงเกอร์แบบเปิดสปริงเกอร์แล้วมันก็โฮดเองฮะนะพักฮะนะเ mm hmm. ออฮอตนาฝุ้นฮะนะ mm hmm. ราคามันก็ดีอีกสิฮะนะ บ่เห่ามีเห่าก็จังไปน,นี่ไก่ไก่ตัดแล้วก็แบบงานเออโอ้ยแท้จริงเหากับมั่นไปอยู่แล้วเหากับตางเหาไปเลยสิฮานาะงามขนาดทุกคนเบิ่งถ้าสิเป็นแบบนี้กินมันสิหอมไหมทุกคนกินกับเฟอกระอันเดอร์นี้สิแซ่บส,สุดๆเลยนะแม่เนาะลาบโกซ่ กินกับลาบนี้สุดแซ่บเลยนี่นะนี่คักข,ขนาดนี้ท่ามันออกองามๆก่อนเดอ้อเปตลาดบ่าจากน้อยเดี๋ยวพอดีเป็นตับเปตลาดแล้วไอ้เน,นาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิจัยนานทุกคนไปก่อนเดอ้อมาถ่ายบรรยากาศสวนแล้วก็ลมแม่ลินลินให้ทุกคนเบิง่งเอาบรรยากาศธรรมชาติมาฝากบ้างไหมทุกคนเบิง่งผูอยู่ด้านหลังน้องโอ้นี่งามงามบ้างไหมักข,ขนาด